อึ๊บ มันนองมันบ่นั่นมันจักบ่มันเป็นดินด่างดินดานมันจัก
ปลานิ่นน่ะมันบ่ใหญ่นะปลานิ่นนะเหมือนปลานิ่นนะ
เนาะ ปลาเค็งบ่ตอนน่ะ เออได้ปลาเข็งไข่ดอกเนาะปลาเข็งใหญ่หน่อยๆหนึ่งปลาลุงเลย <laughs> มันมีตัวใหญ่ยังตัวยังไงหน่อยหนึง นี่ก็ปลานิ่นปลาเข็งเนาะนี่ปลาเข็งนี่ใหญ่นี่ หวานแหครั้งแรกพี่น้องเลย เสร็จ <laughs> มามาบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ เปิดคลิปออกมาทางนี้เด้อมานี่พบพ่อกัน ทางหน้าแม่ตุ้ยพี่น้องเลยเนาะ มาเบิงทางบ่าวลาวเพิ่นมาลักตึกป่าหน้าแม่น้องนิ้วเอ่อหน้าแม่น้องเชอ น้องมาแม่น้องเชอนี่แหละพี่น้องเลยเนาะกับ หมู่เพิ่นสิได้หรือบ่เนาะมาลุ้นน้ำกัน เพิ่นมาก่อนแล้วเฮามาตามหลังเพิ่นพี่น้องเลย ผู้เจ้าเราไปรับเอาลูกเนาะแม่น้องเชอพ่อน้องเชอไปรับเอาลูกเพิ่นมันมาลักตึกป่าทางบ่าวลาวพี่น้องเลยเนาะ ฮ่าเฮือนจานของพ่อแขกก็ได้ จนหกเบิดแล้วไปลุงเลยเนาะ ทางไหนแลวินนี่ วินเอ้ยทางไหนเด้ อยู่เฮือนบ่ มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิได้บ่หรือว่าแนวใด จะว่าไปแล้วจะจักอันนี้ว่าแต่มาตึกป่าอยู่นี่ ไป ยังอยู่อยู่วะเฮ้ย อ้าวซัมมออยู่บาทนี่ พุ่นเนาะว้าวน้ำกว้างบ่กว้างอันนี้ ว้าน้ำบักเล็กๆพี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่นปานนั้นให้ได้ปลาไปสร้างมันสิได้อันนี้ น้ำกว้างซ้ำ พี่เพิ่นอยู่พี่พี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อวันก่อนนั่นทั้ง เอ่อ พี่ดำเพิ่นเนาะ มาตึก ได้บ่ได้ปลาสั่งเพิ่นเอาปลากินยงกินหญ้าเนาะ โอ้ต้นหมักสมพู่ได้นี่ พี่ คนขี้ลักปลาหมานบ่
มันเป็นปลาโคไม่เห็นข้าวอ่ะ
ฮู้ว่าอะไรก็หมานแต่ปลาคอไหม มันน้ำน้ำกว้างติ
น้ำกว้างกว่าน้ำลึก
เลิกบ่ทางน่ะ มันไม่ได้ซ้ำกันบ่ซะ หึ
ทั้งนั้นลึกกลัวโอ้
ทางนั้นเลิกกลัวเอ้าเพิ่นจกก็คือบ่อันนั้นแท้ได้จักตัวได้
ปลาน้อย
ปลานิลนะ
ปลาเค็งปลานิ่นน้อย
ใช่ บ่ได้ซ้ำบ่ โอ้ย บ่มานแท้บ่มันบ่มีปลาไปจักบ่
ปลาผล ปลาน้อยเนาะ มันตัวใหญ่แล้ว
จะปลานิดหน่อยติ
ปลาน้อย
ปลานิดหน่อยแล้วมันทันได้ใหญ่ เมื่อนั้นคือเพิ่นวานคือได้ปลาตัวพวกใหญ่นึง ต้องวานหลายๆคนได้มันจึง รัดกันทั้งนั้นทั้งนี้เนาะอันนี้มา
เดียวเลย
วานบ่เป็นติ
เออเฮาว่างเป็นได้บ่
โอ้ย
ใส่ลุงท่ากับจั่วอยู่ได้เชื่อ
เนาะ ต้นข้าวแล้วกำลังสีนั่นอันนี้ มันวินมาอยู่หน้าบ่คือสมออยู่
อยู่
ไปแล้วติ
ไปแล้ว
โอ้ยเนาะ มาลักปลาแล้วสาวินบ่อยู่
โทรบอกเจ้าของแล้วเลยดิ
บอกเลย
เอาได้หลายเด้อเราอ่ะ
เออ ใครแล้วมันจะได้หลายติ
บ้านเริ่มค่ะ
เพี้ยหัวข้าวบ่น้ำนะ เพี้ยหัวข้าวหน้าน้ำนะ
เด้อจะมีแล้ว
น้ำใสดิมันสิบ่ช่องสิมีปลาได้เนาะแต่ว่าไปบ่ได้จักอันนี้
เอ้ยท่านบอกว่า
<laughs>
บอกลูกท่าน
เออ
เตะน้องไปเด้อเด้อปลา
แตกแน่แตกแน่แล้วล่ะวะ บ่ได้งมบ่นะห้าวเลยบ่
อ้าวเลย เดี๋ยวผม
จักคงงมหนาว
อยู่หนาวนี่มัน
มันบดติคน
นี่จะปลาไหม้พอ
บ่ได้ซ้ำนะหั่นน่ะ
ไม่ถึงว่าดิ
<laughs> เอ้ย พอได้กินย้อนอยู่บ่ นี่
ตายลุงท้าเห็ดไปทั่วแล้วบ่
เนาะมาลักปลาเพิ่นก็ได้
กันลงมาน้ำเย็นฮักเด้
<laughs> พอดีได้ดินน้ำด้วยฉันน้ำเย็นครับ ว่านช่องเทื่อแต่ยังบ่ถึกจักโตอยู่
ใจดี
เนาะน้ำใสไปส่งสิมีปลาซ้ำ มันบ่ส่งปลาสีนั่นน่ะนะ มัน ถ้าว่าปลาก็ส่งสิบ่ใหญ่ เป็นน้ำแบบนึงนะ
ปลาจีน
มันยังปลาจีน แต่อันถ้าปลูกอันนี้ก็ช่องสิบ่งามซ้ำเนาะปลูกคาปลูกหยังนี่มันแบบหัดหัดนะดินดินดาก ยามร้อนๆก่อนอย่างนั้น <laughs> ใช้ปลาโอ้ยปลาเก็ดแล้ว โอ้ ไอ้สี่หาโตปลาลุงเอ้ยเนาะปลานิดน้อย
อาบน้ำเด่นแล้วนี่
<laughs> ไอ้ปลานิดน้อยสี่หาโต
โอ้ยถึงวันเด้อ
ถึง <laughs> มันมีแต่ปลาน้อยนั่นตรงท้ายจะเอาปลาน้อยจะจะเอาปลาหยัง เอาโลดก็เอาปลาน้อยก็เอาของเนี้ยมันไม่ได้ถือได้ตัวใหญ่น่ะ
บอกปล่อยเนาะ ปล่อยปล่อย
ปล่อยมันยังอ่ะนะ
ปล่อยแล้ว
เอ้าปล่อยแต่บัดถึกตัวน้อยบัดปล่อย
ตัวนี้ไปร่วมพู เดี๋ยวไล่ให้
ไล่ <laughs> จะขี้ไล่นี้จะขี้ไล่ยัง ผู้ไล่ปลาก็ได้
มันอยู่มันแก่หูนะป่า
มันถ้าเจ้าได้ตัวใหญ่เจ้าไม่ได้ได้มันบ่ได้มีตัวใหญ่ได้เบิ่งนี่ได้ตั้งหลายตัวแต่บ่มีตัวใหญ่เลยน่ะมีตัวน้อย ปลาเน้นกับปลาเน้นน้อย
นี่ว่าวันนี้มันเด็กได้ไม่ใช่บัดงานป่าโดดร่วมอยู่
ปลายังกระโดดกินนี่
ป่านี่
ปลาขาวหน่อยนี่
ทำแบบ
ปลายังปลากินแลบบ่อายกินนี่
ได้บ่เนาะมันเลิกกว่าดิ มันเก่งกับพวกอีแห้งเก่งมันมันเลิกพวก
<laughs> น้ำเลิกสิ
มันเก่งบ่ได้
ให้ให้ก้นขึ้นนี่นะ
มันเทิงสภาพแล้วมันเอาขึ้นไปเนาะ มีน้ำขึ้นไป
โอ้ ตะ น้ำบ่นี่เลิกอันนี้เนาะ
กวดเอาวะ
ฮะ
ถ้าเพกวดเอาได้ปะ
มันบ่ถือเสียบ่ได้เด้อ
ฮะ
เขาเสียบ่ถือได้เนาะ
น้ำมักหลายติ
ที่หูจักเนาะ
มันก็บ่เข้ามันก็บ่คือเก่าแล้วป่านี้มุ้ยปลาได้ว่าบ่ถือแล้วบ่
แม่นความลายแล้วมันบ่เข้าแล้วเหรอวะ
โอ้
เอาบ่กัน
เจ้าหนูมีป่าจักบ่
มีปลาแล้วเดี๋ยวบนบนเนาะอันนี้ปลามันก็ได้เลยปลาปลาใหญ่นั่น
มีอยู่
อืม
ปลาน้อยนะ ที่ถึงได้บางวันที่สองถึงได้ที่เราไม่ได้ปลาน้อยปลาปล่อยเรื่องเลยตรง
มันลงมาดึกเลย
มันลงน้ำเลิกแล้ว
บัวหานบัวมาเกลือมันดึกได้เลย
ปล่อยไปสองสามตัวเลย
ปล่อยไปสองสามตัวเลย
ปลามันหัก
ปล่อยมันไปซังตัวน้อยก็เอาแล้วของเราจะถ่าตัวใหญ่มันไม่ได้มีได้
ว่ามันที่ตัวใหญ่บ่ตัวเขาเขียนเขาเขียนอยู่บนว่าว่าตัว
<laughs> แล้วตัวเจ้ามาได้ล่ะ
เอาว่าตัวมันใหญ่เนาะ
เดินทางชวนมานี่ก็
บอก
มาแล้วบัดว่าแล้วตัวน้อยนี่
มันทันใหญ่วะ มันมาน้ำเลิกพี่เดียว
ไปฮะไปทางนั้นไปไป
ไหลมาทางน้ำนี่ ทางน้ำตื้นพี่ทางนี้ไปตื้นแน่เนาะ อึ๊บ อู้ตะ
นี่คือแน่ทางวัด
มาถึกบัดนี้สิถึกบัดได้เนาะผู้ป่ามันเต้นอยู่ทางนู้นผู้ค่ะ เจผู้
ทำนี้นี่
ลงเดี๋ยวไปไรนี่มันลงไปเลิกที่เก่าแล้วไปไรที่เก่าแล้วมันบอกนั่น พอดีขึ้นมาว่ามันตัวเริ่มเนี่ย
<laughs> มันก็บ่ลงมันก็บ่ขึ้นนะติ
มาเลิกแล้วก็แล้วแล้วมันขึ้นมาที่พอดี
ได้ปลาในตัวน้อยๆเพิ่นว่าปลาลงไงเนาะแล้วก็มาปล่อยมัน ปล่อยมันก็บ่ได้ตัวใหญ่เด้อันเด้เอาได้ได้ปลานิลเฮ้ย
ไหนเนาะ
ปลานิลน้อย เจ้าบ่เอาซ้ำนั่นเจ้าสิเอาซ้ำใดลุงท่านเบิดเท่านั้นเนาะ
ว่าเลยนะ
มันบ่ได้มีปลาใหญ่ได้
เอาแล้ว
วันเธอตื่นไปแหละพูดไปทั้งหมดแหละ
มันบ่ได้มีปลาตัวใหญ่ได้วานน่ะ น่ะมีแต่ปลานิลซ้ำนั่น เอาโลด มันเบิดใหญ่เท่านี้เจ้าเอ้ย มันบ่ใหญ่ได้ได้
เนาะ
มันบ่ใหญ่แล้ว
ใหญ่นะปลา
มันหนองมันบ่นั่นมันจักบ่มันเป็นดินดากดินดานมันจัก
ปลานิ่นน่ะมันบ่ใหญ่นะปลานิ่นนะเหมือนปลานิ่นนะ
เนาะ ปลาเค็งบ่ตัวน่ะ
เออ
เออได้ปลาเค็งไข่แล้วเนาะปลาเค็งใหญ่
แม่ว่ะเอาน้ำมะเกลือมันหวานเอาเด้
เอายังมาเกลือ
เอาน้ำเกลือมัน
คือบอกมาหวานจ้ะ
เอาจุงข้าวที่มันนั่นอยู่แล้ว
ปลาสิเชียนนะติ หวานมันก็บ่มากินได้มันมันตื่นเลย แต่ว่าเฮามาชีวิตเนี่ยเฮาเอาว่านเนี่ยก็มาอันนั้นใครแน่จักจักว่าสิกินนิ้วจัก อันนี้มันมาว่านตอนที่ว่านี่มันก็บ่ได้ได้บ่
อืมเนาะ แม่บ่เก่งงมไง
ปลาเค็งอีก เบิ่งค่ะ อ๊อบอ๊อบ อุ้ยทางกะ ปลาเพิ่นกะ ปลานี่น้อยเนาะปลาเค็งนั่นนี่ ปลาคอบ่เห็น หน่อยๆหนึ่งปลาลุงเลย <laughs> มันมีตัวใหญ่ มีแต่ตัวน้อยๆเนาะ ปลาเก็ดแลบกันยังน้อยๆหนึ่งคุณอ่ะ โถ่ ยังตัวยังน้อยๆหนึ่ง นี่ก็ปลานิล ปลานิลน้อย คนนี้ ยังบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย อันนี้ว่าปลาเข่งเนาะนี่ปลาเข่งนี่ใหญ่นี่ เออสวนเฮาว่า <laughs> วาดยังบ่เป็นว่า วานแห่ก็บ่เป็นแล้วกันบาดนี้ปลานั่นอยากได้เมีย วานที่แล้วเหรอ สอนแล้วแน่แล้ววานบ่เป็น <laughs>
มันแห้งแล้วบัดนี้ เดี๋ยวมันแห้งเลย
วานปะวานแห่จนเบิดแห้งยังบ่ได้ปลาอยู่ติ
เออหันดึงแห้งมันก็ตีได้อยู่ มันก็สิแตกอยู่มันเฮากูที่แห้งแล้วบัดนี้ เฮามันแห้งแล้ว พอได้เนาะหนาวเนาะ
ปลาไว้ก็พ่อบ่
โยมไว้มันบ่ถึงมันบ่ได้หลายแล้วมันบ่ถึงนะ
เนาะ ตาย ประมาณแท้ดงทาบ่
แล้วมันปลามันนี่ นี่ปลาน้อยปะ
บ่ซ้ำพี่ดำมื้อนั้นซ้ำแล้วนี่แล้วได้ละได้ปลาลายได้มื้อน่ะ
นี่มันบ่ได้นะปลาบ่มี
บ่มีปลาลงมาดิดน้ำซื้อนะนี่ ลงมาดิดน้ำซื้อ
น้ำชื่อบ่
<laughs> แล้วกันเนาะลงมาดิดน้ำแล้วล่ะ หัวจะไข่แล้วงามใช่ไหมเฮ้ยมาหักหัวจะไข่แล้วเมื่อเนาะอ่ะเนาะ หาหักหัวจะไข่แล้วก่อนเด้อ มาหาหักหัวจะไข่เพิ่นก่อนพี่น้องเลยเนาะ งามน้ำเพื่อนผัด มีแต่มันหักเรื่อยเนาะมันก็เลย ปงน้ำบ่ทัน อันนี้นะมันอยู่ไกลเนาะก็มีหลาย โกบักใหญ่หลายโก โอ้ยน่ะใกล้น้ำซับ โอ้ยหยาบแท้นี่ ไผ่ปลูกหัวจะไข่นี่ บ่กอไหม เพิ่นว่าคนปลูกหยาบ แม่นดึงขี้ที่แม่นบอกพี่น้องเลยเนาะ เฮาหักแบบมันหยาบมันหักยากอะนะ เพิ่นว่าขี้ที่คนขี้ที่ โอ้โห บ่ได้อ้ายเอ้ยพุ่นน่ะหักตัวใดก็บ่ได้ น้ำเบิ่งก่อนนี่ ก็อะไรกับขี้ที่เบิดแน่ของคนผู้เดียวปลูกไปจักของไม่ตุ้ยไปจักปลูกนี่ มีแต่ฮักเอานี่เนาะบ่ได้เอ็น เอาอันนั้นชับ ฮักเมื่อปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะอยากได้เมื่อปลูกน้ำเมื่อพังไว้ เมื่อพังไว้ลายอยู่น้ำเพื่อนหั่นกันเนาะแต่ว่ามันยังน้อยอยู่ มันก็ฮักฮักกินเรื่อย อึ๊บ อือฮึ ไม่ได้ขึ้นมาทางหนองพระเจ้าเทื่อพี่น้องขึ้นมาแต่โดนๆเนาะ แต่ที่ได้ขึ้นมาตอนน่ะ ขึ้นมาเอาไปสั่งแหละ โอ้ยสัตว์เนี่ย แต่เลยหักบ่ได้เฮ้ย นะเนาะใช่ป่ะ เพิ่นว่าว่าคนนั่นบุกอันคนที่เพิ่นว่าอยู่ไปเบิ่งก่อน หาเบิ่งกอไม้กัน ดอกไม้งามแท้อันนี้ ชิมิเห็นนี่อยากได้ได้นี่อยากได้ดอกไม้ได้นี่มาปลูกแล้ว อ้าวก็ม่วงเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะออกดอกออกอันออกอันนี้เลยใบอ่อนเลย ว้าเตอ เบิ่งทางนี้กัน ส่วนกันว่านเฮอยู่พี่น้องเอ้ย บ่เคยว่านเฮไปให้อันหมู่เพิ่นสอนสอนกันว่านเฮในกว่าเพิ่นว่าเนาะโอ้ย ว่านเฮก็ยังบ่เป็น ว่านเฮครั้งแรกพี่น้องเอ้ย <laughs> เสร็จ <laughs> เอ้ยกูว่าได้นอนลุงทา ใกล้เคียงอยู่แล้ววะ หมู่เพิ่นกะ <laughs> ได้ปลาอยู่บ่บังดู ประมาณซ้ำติ แล้วแล้วนะ ต้นมักอันหุ่งเพิ่นก็ได้พี่น้องแล้วเป็นมะฮุ่งผู้อีกแล้วเพิ่นว่าตัดตัดแต่มันจังเป็นมะฮุ่งตัวแม่ มันบ่เป็นดอกพี่น้องเนาะมันเป็นตัวผู้แล้วสิมาเป็นตัวแม่เป็นไปบ่ได้เนาะ เป็นมะฮุ่ง อันนั้นบ่แห้งเลย เพิ่นก็ตัดตัด ออกเนาะตัดออกแล้วบัดยังคือเก่า ยังมาเป็นอีกคือเก่านี่ตัวนี้ก็เพิ่นว่าอันเป็นมะฮุ่งติ่งบ่แม่นมะฮุ่งติ่งเด้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องเป็นมะฮุ่งผู้ได้แบบนี้ มีดอกมีงวงออกมาแบบนี้ โอ้ยเนาะ ต้นหมากอ่า ม่วงกะกำลังปง กำลังปงยอดปงใบอ่อน เสียที่แต่ว่าดินมันอยากแข็งๆพี่น้องเนาะดินมันแข็งท้องสีน่านงามเนาะ ดินแข็งดินแน่นก็คือสีน่านบวมถ่ายยามฝนตกก็ได้ มันเป็นดินดากนี่เนาะ ดินบ่ค่อยงาม จากต้นไปสร้างอันนี้ ต้นมะกอกบ่ จากต้นไปสร้างพี่ย่าพี่น้องเนาะเพิ่นปลูกใส่น้ำนี่ อันนี้จักอยู่ตัวนี้เนาะบุกทรงสิเป็นต้นชมพู่บางทรง มีหลาย มีหลายต้นอยู่แต่ว่าจักต้นยังกระบุแน่เนาะบางอันก็จักบางอันก็บ่จัก ต้นขิมิกเด้ตัวนี้เนาะอ่าเราก็สั่งซื้อมาปลูกเถอะเฮ้ย ต้นมะเขียบนี่แบบมาปลูกเลย จนแก่ค่านี่เลยผุนหักจนออกจนโพ ต้นผักขิมิกนี่เนาะ ต้นขิมิกว่าเราก็สั่งซื้อมาปลูกแท้นี่กินกับอัน ซุปเห็ด แจ่วปรุงแจ่วปลา กำลังปรุงใบอ่อน โอ้สั่งซื้อต้นผักขิมิกมาปลูกแท้เฮ้ย นี่นะจักต้นไปสร้างแบบนี้เนาะบ่ฮู้จัก เบิ่งใบบ่ออกเห็นไหม ต้นชมพู่บัดหลายต้นแท้ ใช้ยังบ่ได้อยู่บ่ไปเมื่อ ในหัวสิไข่ละเมื่อน้ำ ว่าสิหักเอามาปลูกน้ำพี่น้องแต่ว่า หักบ่ได้ เป็นที่อยากได้เป็นหากน้ำมันนะ อันนี้มันหักได้แต่แบบนี้เนาะ ไปเมื่อบ่ ได้แล้วบ่ ใช้ว่าสิพ่อได้สะ ท่านได้ปลาใหญ่อยู่ เอาปลาใหญ่ก่อนติ โอ้ยบ่ทันนั้นได้ปลาใหญ่นะ มีปลาใหญ่แล้ว เออ อึ๊บ อ่านใหญ่เท่านี้เด้อปลานิดหน่อย อึ๊บ โอ้มีแต่ซ้ำนี่พี่น้องเนาะบ่มีตัวใหญ่โอ้โอ้ ปลาซ้ำนี่ เอ้า จับขึ้นจับลงอยู่นี่ น้ำลายแท้นี่ ไปไปสิพี่น้องไอ้เนาะเดี๋ยวเฮากลับก่อนเพิ่นไปเด้อไปเด้อกลับถ่าเด้อ กำลังให้ได้ปลาใหญ่ก็จังเมื่อ เพื่อต้นไม้พอแขกกะหกแล้วพี่น้องไอ้เนาะ ยังบ่มา ดูแลรักษาอยู่นี่ อ้าวต้นหมดก็ไปปลูกข้างพวกฮอดคะน้านี่ อ้าวตะไม่แต่หยายบคะน้าเพิ่นก็ได้ โอ้โอ้ กกไม้เกิดบังไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าแล้วยังบ่มา ไปไปสิพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ มาเบิ่งทางบ่าวลาวเพิ่น ตึกปลาทางหนองนาแม่น้องเซอพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ปลานิดหน่อย บ่มีตัวใหญ่ แต่ปลาตัวน้อยๆเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้ก็มาทางหน้าแม่ตุ้ยบอกว่าแม่น้องนิวบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิอยู่แต่แม่ตุ้ยบางช่วงเนาะ น้องนิวเพิ่นก็ยังบ่ทันเลิกโรงเรียนเนาะ เอาพบพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีสบายดี โอ้สองคนเพิ่นยังตึกอยู่ น้องกว้างพี่น้องน้องยังเลิกอยู่เนาะน้ำยังเลิกอยู่บ่เลิกก็เลิกเลิก มันน้องก็กว้างแน่กับปลาก็บ่ใหญ่น้อย ไปไปกลับบ้านกลับซองพี่น้องเอ้ยเนาะ ปราดประตูให้ลาบ่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ยทางอันเฮือน ทางออกมาดาวกันเลยเนาะอ้าตะรถเราคาบ่นี่ ทาง บ้านแม่น้องนิว รถละออกคือออกได้แท้อันนี้พุ่นน่ะ ค่าขี้ตมนี่แหละอันนี้ ป้าเราหากระสอบกระแสมาใส่บ่แม่นง่าย ผู้ กองอยู่ผู้ ไปสิออกบิดนี่ก็พอแห้งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ กระสอบมีแต่กระสอบผู้โผล่อยู่ทางทางผู้ไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อเนาะ คลิปนี้กลับบ้านกลับช่องพี่น้องเอ้ยเนาะมาทางน้ำตุ้ยมานี่ ไปไป